สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนชายตัดไม้กับเทพารักษ์
กาลครั้งหนึ่ง มีชายตัดไม้ผู้ยากจนแต่มีความขยันหมั่นเพียรได้อาศัยอยู่กับแม่ผู้ชราในบ้านหลังเล็กๆ ทุกวันเขาจะเข้าไปในป่าพร้อมกับขวานคู่ใจ
แม่ฉันไปแล้วนะ เฮ้ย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 ขวานเฮ้ยขวานขวานตกน้ำอ่ะโอ้ยขวานขวานของฉันอ่ะเฮ้ยแล้วจะเอาอะไรตัดไม้ล่ะเนี่ยเออแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงแม่ฉันเล่าปะโถเอ้ยฉันนี่สับเพร่าจริงๆเลยเราอะ
ที่ท่านร้องไห้ด้วยเรื่องอะไรกันเหรอฮะ
ขวานอะขวานของฉันอะมันหล่นลงไปในน้ำแล้วอะ
แล้วทำไมถึงไม่งมขึ้นมาล่ะ
เดี๋ยวก็ฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะ จะทำยังไงดีอะ แล้วจะเอาอะไรตัดไม้เอาอะไรไปเลี้ยงแม่ฉันเล่า
เอาเอาเอาหยุดร้องไห้ได้แล้วฉันว่ายน้ำเป็นเดี๋ยวฉันจะงมขึ้นมาให้นะไม่ต้องร้อง
เออฮะท่านท่านใจดีจริงๆเลยนะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ ขอให้คนใจดีคนนี้นะหาขวานของลูกเจอด้วยเถิด ฮะขึ้นมาแล้วเป็นไงบ้างครับท่าน
เออ อ้าวนี่ใช่ขวานเงินของท่านหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่ใช่ของฉันหรอกจ้า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปงมหาใหม่ให้ก็ได้นะ
เออเออจ้า โทษนะจ้า
อ้าวทีนี้ล่ะใช่แน่ๆเลยแหมขวานของท่านนี่สวยไม่เบาเลยนะเนี่ย
โอ้ยโอ้โหยไม่ใช่หรอกจ้า
อ้าวไม่ใช่อีกเหรอเนี่ย
จ้าเพราะว่าขวานของฉันน่ะไม่สวยแล้วก็ไม่ใหม่อย่างนี้หรอกจ้าช่างมันเถอะจ้าขึ้นมาเถอะฉันขอบคุณมากเลยนะ
เดี๋ยวสิท่าน
หืม
ไอ้ขวานทองเนี่ยก็ดูแพงไม่ใช่เล่นนะเจ้าของก็ไม่มี ท่านก็เอาขวานทองไปของท่านเลยสิ
โอ้ยไม่ได้หรอกท่านฉันน่ะไม่รับของที่ไม่ใช่ของของฉันหรอกไม่เอา
เอ๊ะเดี๋ยวฉันลงไปงมใหม่อีกรอบกันแล้วกันนะ
เออเออแต่ว่าท่านโอ้โหท่านช่างใจดีจริงๆเลย เฮ้ยเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยขอให้เขาหาเจอด้วยเถิด
อ้าวงมขึ้นมาแล้วใช่อันนี้หรือเปล่าล่ะท่าน
โอ้ยอันนี้แหละใช่แล้วใช่เลยอันนี้แหละอันนี้แหละขอบคุณจ้าขอบคุณมากจ้าขอบคุณมากเลย ดีใจจังอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเออ
<laughs> ข้านี่แหละที่งมขวานให้เจ้าละเจ้าก็ซื่อสัตย์ดีนะที่ไม่โลภอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองนะเอาเอา
เออ
นี่ขวานของเจ้าแล้วก็ขวานเงินขวานทองข้าแถมให้เป็นรางวัลนะเอาไปสิ
เฮ้ยเอ้ยให้ให้ฉันจริงๆเหรอ
เออก็ใช่นะสิคนทำดีก็ต้องได้ดีเสร็จภารกิจสักทีละไปละ
ตั้งแต่นั้นมาชายตัดไม้และแม่ก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นยังความอิจฉามายังเพื่อนบ้านสามีภรรยาที่ได้ฟังเรื่องราวของชายตัดไม้และอยากจะเป็นอย่างชายตัดไม้
แหมน่ายินดีแทนลูกป้าจังเลยนะจ๊ะ
อืมจ้าจ้า เออขอบใจนะจ๊ะ
<laughs> โชคดีจังเลยหวัดดีนะจ๊ะมานี่
จ้า จ้าจ้าไปดี
ว้าย
ตาแก่แล้ว
มาดีนะ
เออนี่แม่ยิ้มอะไรหรอ
โถเอ้ยตาแก่เอ้ยช่างไม่คิดจะเลยเหรอยังไงนี่แน่
หืม เออต้องคิดอะไรโอ้โถเอ้ย
นี่ นี่ตาแก่
อืม
เราจะรวยกันแล้วรู้ไหม
อืม เฮ้ย รวยยังไงล่ะฮะ
คิดบ้างสิ นี่ก็ทำอย่างที่เขาทำสิ
เอ้าก็ขวานมันไม่ได้จมลงไปในน้ำอย่างเขาแน่โอ้โห
อืม แหม มันไม่จมแกก็ทำให้มันจมสิเจ้าเทิม
อ้าวคล้ายกันอีกแล้วเนี่ยทีนี้
เออ
แม่มูเนี่ยบิวซี่บิวซี่จริงๆ อ้าวร้องไห้ทำไมล่ะฮะ
ขวานของฉันนะนะมันตกลงไปในน้ำอาจารย์ฉันจะทำยังไงดีล่ะจ๊ะว่ายน้ำก็ไม่เป็นแล้วจะตัดไปได้ยังไงล่ะจ๊ะ
อ้าวแล้วทำไมให้มันตกลงไปได้ล่ะฮะอาจารย์
ก็ก็ก็ฉันขว้างไปแต่ว่าหล่นลงไปเองอาจารย์นะมันตกไปเองเลย
อ๋อมีอาจารย์เอาละเอาละไม่ต้องร้องนะเดี๋ยวฉันลงไปงมให้เดี๋ยวนี้แหละนะอาจารย์มาชุบไป
ว้าวว้าวว้าวติดกับฉันแล้ว <laughs> เอามาเลยเอามาได้เลยเอามาทั้งเงินทั้งทองเลยนะ
อ้าวอันนี้ขวานของเจ้าหรือเปล่าล่ะฮะ
โอ้ โอ้ใช่เลยใช่เลยจ้านี่แหละส่งมันเลยส่งมันเลยนะ
หรือว่าอันนี้
อืมอันนั้นก็ใช่จ้าใช่เลย
นี่ขวานของฉันอันนี้ก็ขวานของฉัน
เออ
นี่ต่างหากเล่าขวานของเจ้านั่นแหละ
อ่ะฮะ เฮ้ยขวานของฉันหายไปแล้วว้า
เฮ้ย
โอ้ย
ยังจะพูดอีก
เออ
ของเจ้าที่ไหนกันของข้าต่างหากเล่าอ๋อกำลังขาดเวอร์ชั่นคือสนิมอยู่พอดีเลยเจ้าคนโลภ
เออ เออ โอ้ยกโทษให้ข้าด้วยเถิดนะยกโทษให้ด้วย
วันนี้เจ้าจะได้อะไรกลับไปเลยนะเจ้าคนโลภเอ้ยเพราะขวานของเจ้าเนี่ยข้าจะเอาไปเก็บสะสมไว้
เออ เออ
bye bye
โอ้ bye bye ด้วยว้ายของขวัญของฉันคืนสักอันเถอะท่านเทพารักษ์
ครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์ย่อมนำความเจริญมาให้จำไว้นะครับน้องๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันต่อครับ